วันนี้ครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ กู test แล้ว test อีกนะครับ โอ้ กูถ่ายมาหลายคลิปแล้วเสียงกูยังเบาอยู่ดี สงสัยต้องพูดใกล้ๆโอเค วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครโอเคโอเค ผมว่าทุกคนก็น่าจะมาดูมาแล้วล่ะ แต่สำหรับส่วนตัวผมนะ อ่ะผมจะมาแนะนำส่วนตัว มาดูกันครับตัวที่ผมจะแนะนำนะครับกล้ารู้เลยตัวแรก กระบองเหล็กก็ให้ปันเป็น60,000นะครับแม่ไม่ ของคุณต้องปั้นสายอึดนะครับ โอเค จบ คุณต้องปั้นไอสายอึดเลย เรามาดูตัวละครกันครับ เรามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มจากระดับ R เลย ตัวแรกนะครับอีโซโกนะครับ ระดับ R สุ่มได้หาง่ายๆนะครับ หาง่ายๆสุ่มได้ง่ายมาก ตัวต่อไปครับ โจรสลัดสาย กลุ่มโจรสลัดของโบรอนมั้ง ลูกน้องโบรอนนะครับ ก็แนะนำอยู่ มันค่อนข้างเบานี่หน้าตามันค่อนข้างจะน่าเกลียดมาก ต่อมาครับมุมยังไรเดอร์ครับใครๆก็ได้ครับไม่ต้องเลือกใจ ต่อไประดับ SR นะครับ ก็บาร์คุสันครับ แนะนำ ต่อไปนะครับลินลินนะครับ พาสสิฟผมมันค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับโจซีก็แนะนำนิดนึงนะ สำหรับสมุนไรก็ค่อนข้างได้นะครับ จีนัทแนะนำมากครับ ฟูเกเกาก็ค่อนข้างได้นะครับนายยู คุมบูแนะนำมากครับ อาชาหน้าฟาร์มได้อยู่หมาได้มากเลยครับนี่ฮะ ต่อไปบิสคิงได้ครับ มันค่อนข้างดี ดีมากเลยแหละต่อไปกอริลล่าฮะดีฮะ เอามาแทนตัวอะไรนี่แหละได้อยู่ ต่อไปครับปลูไฟ ก็ค่อนข้างที่จะดี อันนี้ครับตีหมูนะครับ ดีนะครับ ตอนนี้ก็ตีตัวเดียวครับ เอาไปครับรีทิ้งอย่าใช้ ต่อไปหน้ากากเงานะครับ มันแจกฟรีนะครับ ใช้ได้เลยครับ ต่อไปฮะอุ้ยเอ้ยเอ้ยตามเดี๋ยวหน่อยดิ สมัยแมนค่อนข้างดีนะครับนิดนึงอะนะ อีไอรอนก็ ไม่รู้อะ ค่อนข้างดีมั้ง แต่ว่า สติ๊กมาสเตอร์ดีวะโกลเด้นบอลดีฮะสติงเกอร์ค่อนข้างที่จะมั้งอยู่ อ่ะฟูกินะฮะใช้ได้ฮะมาคิสโกใช้ได้ฮะ แฮมเมอร์เฮดฮะ โอเคฮะดีทิ้งฮะใครใช้ดีทิ้งเดี๋ยวนี้ แม็กไซฟ้าก็ใช้ได้ฮะ จีนอตใช้ได้ฮะ แม็กไซฟ้าก็ไม่ค่อยแนะนำฮะ ไอ้เหี้ยนี่แจกฟรีฮะโซนิกไม่ใช้ได้ ใช้ไม่ได้ฮะ อันนี้ใช้ได้ฮะเป็นตัวแทงที่ดี ถึกอยู่อีเหี้ยเท่าไม่ได้ฮะ ไอด้วงฮะใช้ได้ฮะไอพิกโกโลอ่ะวัสติแมนเนี่ย ใช้ได้ฮะไอแค่นี้ใช้ได้ฮะใช้ได้ฮะใช้ได้แบบใช้ได้มากอ่ะอันนี้แนะนำฮะ แล้วก็ชูบใช้ได้ฮะแต่ไม่ค่อยใช้ได้ damage โคตรเบา อันนี้ใช้ได้ฮะอันนี้ใช้ได้ฮะ สองตัวนี้ดีฮะ ตัวนี้ใช้ได้ฮะกัดก่อนนะคะ เมลสกัดใช้ได้ฮะตีโฟมไม่ ก็ตีตัวตีบอสที่ดีฮะ อันนี้ก็ดีนะฮะอันนี้ก็ดีฮะ สองนี้ฮะดีฮะ ส่วนการพวกนี้นะครับ ดีเกือบหมดฮะผมแนะนำครับ การโลนแนะนำมาแนะนำมาหนึ่งฮะ อันนี้ก็โอเคฮะได้อยู่ บอลอดไม่ค่อยแนะนำฮะมันตีตัวเดียว อันนี้แนะนำอยู่ฮะ ตรงปันอึดๆเลยนะฮะ อันนี้แนะนำนิดนึงฮะมันยิงหมูนะ ได้เป็นเบามากเบานิดนึงอะนะ ส่วนโกเฮสุค่อนข้างที่จะแนะนำ ฟินิกแมนก็แนะนำฮะ แนะนำนิดนึงฮะนิดหนึ่งฮะนิดหนึ่งฮะนิดหนึ่งฮะ นิดหนึ่งฮะ โอเคครับโกเฮสุก็เหมือนกาโร่แหละ แต่ตีธรรมดานี่ติดกระดูกเหลืองอันนี้ก็ติดกระดูกเหลืองนะฮะ ซอมบี้แมนนะฮะก็ คอมันค่อนข้างตึงนะฮะเกโลเกโลใช้ได้ฮะมันตึงมาก เราไปดูคอของซอมบี้แมนกันเถอะ มา อย่า คอซอมบี้แมนนะฮะ ตัวละครศัตรูยังคง damage สาหัส ส่วนตัวละครเราขนาดทนทาน จะได้รับแต้มพลังสอนจุดต่อทุกรอบ เกิดขึ้นหนึ่งครั้ง เมื่อทุกตัวละครเคลื่อนไหวภายในเงาครึ่ง 4% ติดต่อกันสองรอบ ปล่อย damage ภายใน จะสร้าง damage ulti ให้กับตัวละครฝ่ายตน ตัวเอง อย่างถาวร โดยจีนอนฮะใช้ได้อยู่ฮะ แล้วก็บาคุซันก็แนะนำมากเลย อ่ะเดี๋ยวใช้ดูเลย นี่บาคุซันตึงมากฮะ เครื่องคอของ ซอมบี้แมนเดี๋ยวเราไปใช้กันเถอะ ไป ตัด มาฮะเรามาดูคอซิบี้แมนกันเถอะ เอ้ยเปิดก่อนกูหมดเลยเหรอเอ้ย มาดูกันนะฮะเอาบีคิงกูตายคนแรกเลยฮะ มาดูกันฮะ เอ้ยกูรู้เร็ว ไป เอา ไล่โจมตีดิ skill กาโร่นะฮะก็ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วใครเคยดูไกลก็ รู้กันอยู่แล้ว ก็ใช้ธรรมดากัน กระบองเหล็กนะฮะก็ เดี๋ยว เอ๊ะ มีข้ออะไรอ่ะ รสชาติอะไรนะฮะ โอเคครับตัดฮะกูลืมอะไรบางอย่าง มาดูกันนะ คอซอมบี้แมนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อมีตัวละครฝ่ายใดนะครับมันตีไปฮะ เออ บุ้มบุ้มไปฮะ มาดูกันฮะ เอา นี่นะฮะ มันจะเพิ่มลูกไฟนะเอ้ยไม่เพิ่มดิ ไม่เพิ่มนี่หว่า มันเป็นที่อะไรมั้ง ทำไมตอนนั้นมันยังเพิ่มเลย มาดูฮะ ก็กระบองเหล็กก็ตีไปก่อนนะฮะ เนี่ยฮะมันเพิ่มลูกไฟนะฮะ เออ คอนเทนต์เขาก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากใครก็รู้อะ เปิด2-3 ปีแล้วอันเนี้ย2 ปีวะ2 ปีแหละ ซอมบี้แมนนะฮะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะฮะ คอมันดีมากฮะ เออ ค่อนข้างดีเลยแหละคอมันเนี่ย ก็คอมันค่อนข้างดี ก็แนะนำคอซอมบี้แมนนะครับ โอเค หนึ่งสอง เนี่ยเอ้ยไอ้คอนเกิดกูอีกแล้ววะ นะครับไอ้พวกนี้ก็ไร้ประโยชน์แล้ว ก็สุดยอดนะ คอซอมบี้แมนนะ กูมาแนะนำตัวละครหรือกูมาแนะนำซอมบี้แมนวะเนี่ย เออ คลิปจะจบแค่นี้แหละ